Hi ค่ะทุกคนวันนี้เป็น day off นะคะจีก็เลย plan ว่าจะแต่งหน้าเนอะออกไปนั่งจิบกาแฟถ่ายรูปทำคอนเทนต์อัปเดตสักหน่อย วันสบายๆก็จะลงแค่ cushion นะคะ ปัดๆไปเลย พูดถึงถ่ายรูปแล้วขอเมาส์หน่อย คือจีอะชอบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยมือถือมากๆ แบบ 99% ของรูปแล้วก็คลิปก็คือมือถือล้วนนะคะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ไม่ชอบลบ มีใครเป็นไหมคือรู้สึกว่าแบบให้เลือกลบแบบทำใจไม่ได้ มือถือก็คือเต็มตลอด2เทเลไบต์ก็เอาไม่อยู่ จนล่าสุดจะบอกว่าจีสั่งตัวนี้มาลองนี่ Piconizer 4 นะคะ แล้วมัน work มาก คือจะบอกว่าตั้งแต่ได้มาชีวิตง่ายขึ้นเยอะ จีพกไปด้วยทุกที่เลย อธิบายง่ายๆนะ คือเขาเป็นตัวเก็บข้อมูลแบบพกพานะคะ เราแค่เสียบเข้ามือถือปุ๊บ แล้วก็สามารถย้ายรูปเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ที่ตัวนี้ได้เลย เขาจะมีหัวให้เราดันเปลี่ยนนะ มีทั้ง Lightning แล้วก็ Type C แล้วก็ยังมี USB มาให้ด้วย เราก็แค่เสียบเข้ามือถือแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกโหลดรูปลงไป จะบอกว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากเพราะต้องบอกว่าบางทีอะเวลาจีโหลดรูปลงมือถือเนาะมันกินพื้นที่ความจำนะคะ แล้วก็เราไม่ชอบลบรูปด้วย พอมีตัว Piconizer 4 ตัวนี้นะคะ เราก็แค่ย้ายรูปเข้าไปเก็บไว้ในตัวนี้ได้เลย สะดวกมากทุกคน หรือเราจะเสียบกับหัว USB นะคะแล้วก็ย้ายไฟล์รูปเนี่ยไปเก็บลงในคอมหลังใช้เสร็จก็ได้ มันไม่เปลืองพื้นที่จะเก็บในโทรศัพท์เลยนะคะ จีชอบมาก ประหยัดค่าคลาวด์นะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อเมมมือถือเยอะๆแพงๆด้วย อีกอย่างนะคะที่ practical มากๆสำหรับครีเอเตอร์อย่างเรา ปกติเนี่ยเวลาตัดคลิปเราก็จะต้องแบบเพ่งในโทรศัพท์ใช่ไหม ตอนนี้คือจีแค่เสียบนะคะ แล้วก็ลากคลิปเนี่ยมาไว้ใน Piconizer 4 แล้วก็เอามาเสียบกับ iPad นะคะ ตัดจอใหญ่ๆได้แบบสบาย ไม่เปลืองเมมมือถือ แล้วก็ไม่ต้องมาปวดตาปวดนิ้วด้วย อย่างของจีจีเลือกเป็นสีใหม่มานะคะ เป็นม่วงพาสเทลที่แบบ cute สุดๆ หรือใครชอบสีแบบเท่ๆ อย่างสีเงินดำอย่างเงี้ยก็มีนะ
작전은 간단해 관심을 낚아챈 다음 아참 방심은 환영이에요. 팽팽한 머리 위를 당겨다가 넣으면 정확히 날아가 Boom straight into your heart. 당연한 듯이 빠져들어 내요. 헤어날 수 없죠. 단연해요 해요. There's no turning back. 거품처럼 사라져버릴 달콤한 것.
ปกตินะคะเราก็จะเลือกร้านกาแฟที่แบบมีเมล็ดกาแฟให้เลือกอะทุกคน เพราะว่าจีเป็นคนชอบกินกาแฟดำนะคะ ไม่กินกาแฟนมนะ เห็นแบบนี้เพราะว่าแพ้นมวัวเนาะ ก็จะชอบเลือกเมล็ดที่มีความ nutty นะคะ จะไม่ชอบกิน fruity เลย ไม่รู้มีใครเป็นไหม
너는 낮과 밤 양과 음에 난 양날의 검 꽉 쥐려 하지 마 그러다 베어.
집중해 심장을 켰는데 예민하게 달아놨던 어떤 내게 더 fall in love. 당연한 듯이 빠져들어 내 단 열린 결말 감당해야 해요. There's no turning back.
ปกติเนี่ยเราจะถ่ายทั้งในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ทั้งในกล้องดิจิตอลเลย ใครที่แบบถ่ายในโทรศัพท์แล้วเมมชอบเต็มอะอย่างที่จีบอกเนอะก็คือจีพกตัว Piconizer 4 มาด้วยตลอดนะคะ พอรูปเต็มปุ๊บก็แค่ย้ายรูปเข้ามาเก็บไว้ในตัวนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบแบบมานั่งย้ายให้วุ่นวายนะทุกคน ตัวนี้เขามีแอปพลิเคชันนะคะ เราสามารถถ่ายรูปผ่านแอปเขาได้เลย ตัวรูปเนี่ยก็จะอยู่ใน Piconizer 4 ไม่ต้องมาย้ายจากมือถือเข้า Piconizer 4 ให้วุ่นวาย เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มาก แล้วรูปที่ได้ทุกคนดู คือสวยไม่แพ้ถ่ายจาก iPhone ปกติเลยนะคะ
เนี่ยเวลาถ่ายรูปเสร็จนะคะจีจะชอบย้ายไฟล์เข้าโทรศัพท์เลยทุกคนจะได้ไม่เปลืองเมมเนาะเราพกมาด้วยตลอด ทาดา นี่ <laughs> จีเอารูปจากกล้องดิจิตอลลงมือถือแล้วใช่ไหมจีก็จะเสียบทันทีเลยทุกคนให้เป็นนิสัยนะคะ ย้ายไฟล์รูปจากในโทรศัพท์เนี่ยเข้ามาไว้ใน Piconizer 4 ทันที เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเมมด้วย จะได้ถ่ายต่อได้แบบไม่ต้องกลัวเมมเต็มจีอะป้ายยาเพื่อนๆ influ ไปหลายคนมากๆนะคะ ก็คือติดใจกันหมด เพราะว่ามันพกก็ง่ายนะคะ ใช้ก็สะดวก เกือบลืมบอกเลยรุ่นนี้เขามี Memory Lock ด้วยนะ คือถ้าเราทำหายนะคะ คนที่เก็บได้เนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงรูปหรือว่าไฟล์วิดีโอของเราได้ เพราะงั้นปลอดภัยแน่นอนจี love มาก ใครๆอยากได้นะคะ เดี๋ยวจีแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเนาะ จะบอกว่าสาวๆที่ชอบทำคอนเทนต์นะคะ ถ่ายคลิปถ่ายรูปต่างๆเนี่ยต้องมีติดกระเป๋าไว้เลย ย้ายไฟล์รูปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่าปกติเวลาออกมาข้างนอกมาคาเฟ่อะจีพกอะไรมาบ้าง ตัวแรกนะคะ อย่างที่เห็นขาดไม่ได้เนาะ Piconizer 4 ตัวนี้นะคะ แล้วก็เวลาจีออกจากบ้านนะทุกคนจีชอบพกกระเป๋าจิ๋วมากๆนะคะ อันนี้คือแบบเป็นความชอบส่วนตัวนะ เอาไว้สะพายแบบ complete look แต่ใดๆคือมันใส่ตัว Piconizer 4 ของเราได้ จีก็จะพกติดตัวในกระเป๋าจิ๋วเลย เนี่ยคือมันพกสะดวกจริงๆทุกคนสะพายติดตัวแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ชีวิตจริงนะคะ ก็จะเป็นสายแบกนะ จะพกใบใหญ่ติดตัวตลอดนะ เดี๋ยวให้ดูว่าออกมาหนึ่งทีเราพกอะไรบ้างนะคะ กล้องดิจิตอลที่แบบจอไปแล้วตัวนี้เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปกันนะคะ คือจีชอบรูปที่ได้จากตัวนี้มาก แต่ว่าน้องแบบไม่ไหวแล้วนะน้องขาดแล้วทุกคน ขาดแบบโอ้ my ทำไงดี ทำไงดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันนะคะ มีหนึ่งตัวนะทุกคน แล้วก็มีดิจิตอลอีกตัวนะคะ ที่ก็ชอบมากเหมือนกันพกติดตัว มี power bank นะคะ อันนี้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ที่เอาไว้เสียบเมมเข้าโทรศัพท์นะ มีแว่นตานะคะอันนี้คือจีสายตาเอียงนะ ต้องพกเวลาขับรถนะคะ แล้วก็ยังไม่หมด มีลิปหนึ่งนะ มีลิปสองนะคะ แล้วก็มีกุญแจรถ โทรศัพท์มือถือนะคะ คู่ใจ และสุดท้ายนะคะก็คือ iPad เอาไว้ตัดคลิปวิดีโอต่างๆนะ อย่างที่บอกว่าเวลาเราถ่ายคลิปจากโทรศัพท์เสร็จเราก็จะเสียบ Piconizer 4 เข้าไปในตัวนี้ได้เลย ก็จะตัดใน iPad แทนนะคะ สะดวกมากทุกคนแล้วก็แบบไม่ต้องเพ่งไม่เจ็บตาเจ็บมือด้วย ใบนี้ก็คือพกแบบชีวิตจริงนะคะ เดี๋ยวจีแปะพิกัดคาเฟ่ไว้ให้ในคลิปเนาะส่วนใครที่อยากกดตัว Piconizer 4 ตัวนี้ตาม จีใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถกดกันได้เลยนะ ปกติวันหยุด day off ของจีก็จะประมาณนี้นะคะ คือเราทำงานทุกวันเลยทุกคน ถ้าวันไหนได้หยุดอ่ะก็จะอยากออกมาแบบนั่งชิลดื่มกาแฟถ่ายรูปทำคอนเทนต์นะคะ ไว้คลิปหน้าพาไปตามติดชีวิตวันทำงานบ้างดีกว่า ส่วนคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอตัวไปโหลดไฟล์จาก Piconizer 4 ลง iPad แล้วก็ตัดคลิปให้ทุกคนก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย